โอ้ยพี่น้องจ้าพักกันมากินลมชมวิวมาเบิ่งภูเขาเด้อจ้าเจเตียน
จ้า
เจเตียน
ฮะ
จะหาแล้ว
เลาะค่ะเลาะเลาะเลาะ
เรามาทำอะไรเนี่ยว้าว
มาดูผักค่ะ
มาสวนผักจ้าสวนผักโอ้โห
โอ้ยอยู่ริมภูเขานะเฮ้ย
ตอนนี้อยู่ริมภูเขาเด้อจ้าเด้อพี่น้องอยู่ริมภูเขาจ้าพี่น้องจ้า มาถ่ายเพิ่นโหดผักจ้าพี่น้องจ้าสวนผักเบิ่งแล้วบอสตีโตเข้าสิลงจังใดละหาทางลงก่อนพี่น้องจ้า เอาไปเจเตียนไปย่างน้ำหนาเจเตียน
มาเลย
ปาดดากกว่าขึ้นใหญ่
โอ้ยใช่ใช่ใช่โอ้ยวันนี้
วันนี้มาชมสวนผักนะคะ
เจ๊เอฟเอลนะเจ๊เอฟเอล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 
โอ้ ยนายเด้
ดูสีดูสีดูสี
คนลืมอายุเยอะเลย โอ้ยโอ้ยหมากะเฮาพ่อหมาบัดที่นี่พี่น้องจ้า
เนื่องจากว่ามีลูกสาวเพราะเราเป็นลูกสาวเอง
เออเอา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 เบิกสวนผักจ้าพี่น้องจ้า วิถีชีวิตนะคะรถผักจ้า จ้าอันนี้จะให้เบิงนะคะอาเจเตียนพาชมวิววิวภูเขาจ้าเบิงแน่ว้าวภู เบิงแน่ค่ะพักค่ะพัก พามาเบิงสวนผักจ้าพี่น้องจ้า เบิงแน่ค่ะ นี่แหละค่ะปลูกผักนะจ๊ะ ชีวิตเกษตรกร นี่เห็นบ่คะ อันนี้ก็คือรถผักจ้ะพี่น้องจ้าผักชีจ้ะอันนี้ผักชี นี่ค่ะ นะคะพามาเบิงสวนผักเนาะค่ะเนาะ กว่าจะได้เงินเขาบ่แม่นของง่ายเพิ่นนะโอ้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 ยนะคะจะล่มจะล่มมันนะคะผักสลัดจ้ะ อันนี้เบิงได้ค่ะ อยู่ตีนผู้จ้ะ อันนี้เห็นบ่คะภูเขาเจฝ่ามาย่ามแบบว่าค่ำๆแล้วนะคะอันนี้บรรยากาศก็เลยอยากอื้อคือนิดนึงนะคะพามาดูสวนผัก นี่ค่ะอันนี้อยู่บน ตีนภูเลยค่ะภูเขานะจ๊ะ เออเห็นบ่คะนี่ มันแดดจ้ะนี่ นี่เห็นบ่คะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ได้เงิน ได้เงินหมื่นได้นี่เนาะ
เป็น
นี่เงินหมื่นได้ค่ะนี่เท่านี้เงินหมื่นแน่นอนเพราะว่าเดือนนานี่ก็เป็นงานแต่งหลายนะคะงานแต่งงานบุญงานอีหยังมีบัดนะคะ นี่เนาะค่ะเนาะผัก
อุ้ยอยากกินตำหมะฮุงเด้
นี่เอาผักสลัด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเด้อ
ผักสลัดตื้มนะแม่มา ผักสลัดไปกินกับตำมะฮุงอะเจ๊เตียนนะเพื่อนก็มีคือกันล่ะ
เอ
ย่ามมีแล้วบ่คืออยาก
อ
ย่ามอยากแล้วบ่คือมีนี่ล่ะค่ะ
อุ้ย
วิวนะคะวิวสวนผักเพื่อนจ้ะ นี่นะคะเงินหมื่นนะคะนี่พี่น้องจ๋าเท่านี้นะคะนี่
ไม่ใช่จะเอาทำไมเงินหมื่นสองหมื่นเลยสามหมื่นเลย
ได้เงินหมื่นเงินหมื่นขึ้นไปเลยนะคะนี่นะคะแปลงแปลงแบบนี้นะคะนี่เป็นเกษตรกรที่แบบว่าทำรายได้ให้กับครอบครัวนะคะปลูกผักขายนี่นี่นะคะ
อืม ประกาศซ่อมโอ้
ดูนะคะนี่เห็นป่ะเนี่ย เนี่ยที่โล่งๆนี้ก็จะทำเป็นแปลงผักนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะนี่นะคะเนาะ นี่ นั่นละนั่นละกะจังว่า นี่ค่ะ สาวสำน้อยพามาเบิงสวนผักจ้ะพี่น้องจ้าเบิงในเด้อค่ะมื้อนี้สาวสำน้อยค่ะ
อากาศมันเย็นอากาศมันเย็น
เออเอาค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ในเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อเห็นว่าก็ได้ค่ะ
เออกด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 ตกหลุมไป
นี่ละค่ะ กล้องหน้ากล้องหลังกล้องอะไรก็ดูได้เลยค่ะ สวนผักนะคะ ผักปลอดสารพิษนะคะ นี่ค่ะ พามาดูจ้า อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้
เอาเต้นนาภาษาทายลูก
นะคะสองสาวด้วยนะคะ นะคะ อัปเดตค่ะ
ครับเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ